เธอคือเทวดาเทวดา
ในเมื่อไม่มีใครยอมรับเป็นพ่อเด็ก
ก็ต้องมีการตรวจ DNA
เอาล่ะถ้าอยากจะรู้ว่าฉันท้องกับใครอ่ะ ก็ให้เขาตรวจไปเถอะคุณพีมะ
ไม่ได้นะครับผมไม่ยอมนะครับเจชี่ผมไม่ยอมอ่ะ
คุณพีมะคะอย่าทำให้เสียเรื่องสิคะตรวจไปเหอะจะได้จบๆนะ
ให้จบๆอย่างนั้นเหรอครับคุณพลอยใส นี่คุณยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าครับที่พูดมาแบบนี้ นี่ถ้าคุณจะตรวจ DNA เจลิชี่จริงๆนะครับ ผมจะไม่อยู่ด้วยมันตามตาแบบนี้หรอกนะครับผมไปนะครับ
ไปเลยไปเลยไป
ไม่ห้ามหรอกครับ
ไม่มีใครห้าม
ไม่มีมือเหมือนในละครหรอครับ
ไม่มีเลย
มันไปก็ได้ครับ
บ๊ายบาย
เอาล่ะ เราต้องขูดเนื้อเยื่อจากกระพุ้งแก้มไปตรวจ DNA ถ้าตรงกับใครแสดงว่าคนนั้นเป็นพ่อเด็กแต่ว่าที่ขูดมีชุดเดียว
งั้นว่าขอสละสิทธิ์ว่าไม่ตรวจ นั่นไงมึงมีนิรุต มึงไม่ยอมตรวจแล้วมึงเป็นพ้องเด็กชัวร์ มึงพูดไม่มีเรื่องเลย
หยุดเลยนะ พวกเฮีย
พ
รักฉันมากเลยใช่ไหมอ๋อที่ไม่อยากตรวจเพราะไม่อยากจะรู้ความจริงใช่ไหมว่าใครเป็นพ่อของเด็กอ่ะ
ก็ได้ ว่าบริสุทธิ์ใจเว้ย ไปเลยตรวจเลย เอาสิตรวจเลย กูตรวจเองไป กูตรวจเองมาเลยมากูตรวจก่อนไม่ให้
ผมก็บริสุทธิ์ใจแต่ผมไม่ให้ตรวจ
คุณพีมาคะในเมื่อเขาสองคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าเจลิชชี่เขาท้องกับใครเนี่ยก็ปล่อยให้เขาตรวจไปเถอะค่ะจะได้รู้ไงคะ
พลอยใสพูดถูกเป๊ะเลยนะต้องฟังไว้นะพีมะ
รู้ไปแล้วมันดียังไงล่ะครับ คุณลองคิดดูสิครับคุณพลอยใส แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวอย่างเจลิชชี่คนนี้ ท้องไม่มีพ่อ แค่นี้มันก็แย่พออยู่แล้วนะครับ คุณยังจะมาซ้ำเติมด้วยการประจานพาเธอไปตรวจ DNA แล้วพาเธอไปออกรายการตี 11ประจานให้ทั้งโลกได้รับรู้อย่างนั้นเหรอครับ ลองคิดดูสิครับ จะมีใครสักกี่คน ที่เห็นใจเธอ
คุณพี่ม้าคะคือ
ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะไม่ถามผู้หญิงที่ผมรักเลยสักคำเดียว ว่าเธอผ่านอะไรมาบ้าง
ไม่ว่าจะผ่านประตูน้ำพระอินทร์ ประตูผี โทเว มอเตอร์เวย์อุโมงค์รถไฟ
จะไม่ถามสักคำเลยครับ เพราะสิ่งเดียวที่ผมจะทำก็คือ ผมจะดูแลผู้หญิงที่ผมรักให้ดีที่สุดครับ
แต่สองคนเนี้ย เฮีย ไม่คิดจะดูแล ไม่คิดจะรับผิดชอบ ก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันละ
คือจริงๆแล้วเรื่องท้องของ
หยุดหยุดหยุดพลอยใสไม่ใช่เวลาต้องอธิบายอะไรเลย
เจลิชี่
หัดดูตัวอย่างอย่างคุณพีมาไว้บ้างซะสาธุ
พลอยใสครับ พลอยใส อะไรเนี่ย ไม่ทองหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีมาลงที่เราอ่ะ
อ้าวอย่างนี้ก็หมายความว่าคุณพลอยใสรู้อยู่แล้วสิครับว่าเจเลชชี่เนี่ยไม่ได้ท้อง แค่อาหารเป็นพิษ เพราะมีคนเอาอาหารเสียๆอาหารเน่าๆมาให้ทาน
ของเสียๆของเน่าๆเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าอาหารเขาเรียกว่าขยะ ถูกต้องไหมครับพลอยใส
คงเป็นเพราะความรักอะค่ะ คนที่เรารักให้เราทำอะไรเราก็เชื่อใจแม้แต่กินขยะปฏิกูล คือ ที่พลอยใสต้องปกปิดเนี่ยเป็นเพราะว่าเจริชชี่เขาขอไว้อะค่ะเขาต้องการลองใจโกตันกับเสียกวงอะค่ะ
เอ้า ว้ายแย่จัง อย่างนี้ก็หมายความว่า ผมปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อเลยสิครับ
อุ้ยปล่อยไก่ที่ไหนกันล่ะคะคุณพิมาเนี่ยแมนสุดๆเลยค่ะ ไม่เหมือนใครบางคน
ใช่ครับ
ยอมรับมาดีกว่านะว่าพี่ปากเสียที่โทรเข้ามาในรายการก็คือนาย
อะไรพี่ เฮ้ยผมไม่รู้เรื่อง มีหลักฐานปะล่ะ อย่ามามั่วผมนะไม่ได้นะ
ไอ้ปากแข็งปากเสียด้วย ยอมรับดีกว่านะโมทนานะทุกอย่างเบื้องบนกำหนดเอาไว้แล้วนายอาจจะหลอกคนอื่นได้แต่นายหลอกตัวเองไม่ได้
โอ้พี่เทวันครับ เรื่องนี้ยังไม่จบอีกเหรอครับเนี่ย ผมว่าคนที่โทรมาอาจจะไม่ใช่โมทนาก็ได้ครับเพราะผมจำเสียงได้ว่าคนนั้นเนี่ยเสียงแก่แก่ครับพี่เผลอๆนะพี่หน้าแก่กว่านั้นอีกโอ้โหและที่สำคัญนะผมคาดเดาว่าอาจถึงขั้นเหลาเย่เลยก็ได้นะพี่
ใครว่าเราเหล่าเย่
ผมได้ยินเสียงคนร้อนตัวแล้วล่ะครับ
แบบนี้ไงเขาถึงบอกว่า จงอย่ากลัวการที่จะมีรักแต่จงกลัวการมีรักแท้แล้วไม่ดูแล
สาธุ ใครมีรักแท้เหรอพี่
อันนั้นนั่นแน่ทำเนียน
สาธุ
<laughs> เอาตัวเองให้รอดก่อนนะสาธุ
ไง คุณมีอะไรจะพูดก็ว่ามา นั่นไงคงนึกออกแล้วใช่ไหมว่าพูดไม่ดีกับเราไว้
คือ คุณพีมาเขาขอโอกาสฉันอีกครั้งหนึ่ง
ผมนึกแล้วว่าคุณต้องมาขอคืนดีกับผม ว่าไงนะครับ
คุณพีมะ เขาขอโอกาสพิสูจน์ตัวเองกับฉันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วคุณตอบไปว่าไงอ่ะ
คุณพีมะก็เป็นคนดีนะ
แล้ว คุณจะให้โอกาสเขาไหม
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ